แค่มีหนึ่งร้อยบาท มาดูกันว่าซื้ออะไรได้บ้างในเทศกาลกินเจไปดูกันเลย สวัสดีค่ะ อันนี้อาหารเจใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อันนี้ขายยังไงคะ
อันละหก
ยังรักหนึ่งได้ไหมคะ
เอาสามอัน อันนี้สองอันนี้หนึ่ง
เอาได้ได้ได้ ได้ค่ะ
อย่างละหนึ่งไม่ได้
อ๋อขอโทษค่ะ
คนอะไรอะอะไรอยู่ฮ่องกง
เออเป็นคนจีนค่ะ ใช่ค่ะ
เอ่อภาษาจีนค่ะ
เต้าหู้ภาษาจีนคือโต้ฝู
โอ้
แต่แต่ภาษาแต้จิ๋วเต้าหู้
อ๋อ
ขอบคุณค่ะโชคดีค่ะ พี่คะอันนี้เอ่อแจใช่ไหมคะ
เจค่ะ
เอาชุดละเท่าไหร่คะ
หกสิบ
เอาชุดหนึ่งค่ะ
ทำไมสวยจังอ่ะคนไทยเหรอ
เป็นคนจีนค่ะ
เออสวยเนาะ
ไม่ใช่คนไทย เออ เพราะว่าพูดไม่ชัด
ไม่แน่
อันนี้คืออะไรคะ
น้ำตาลสด
อันนี้แก้วละยี่สิบใช่ไหมคะ อันนี้หวานไหมคะ
หวาน
โอเค เอาแก้วหนึ่งค่ะ ขอบคุณนะคะ
ยี่สิบบาทค่ะ
หนึ่งร้อยบาทเลยอีกสองบาทกินน้ำตาลสด อืม อร่อยนะสดชื่นไม่หวานเท่าไหร่ ลองชิมข้าวโพดทอด ผงมาก เต้าหู้ทอด อร่อยด้วย อันนี้ภาษาไทยเรียกว่าอะไรคะ มีใครบอกโนไหมคะ อืม นุ่มๆ ใส่ข้าวโพดกับ มะพร้าว